ช่วงชวนชิม ชวนใช้กับ EPP
คุณผู้ชมครับเปิดรายการวันนี้เราพามาเจอของอร่อยก่อนเลยนะครับหนึ่งในข้าวหมูแดงในตำนานนะครับข้าวหมูแดงนครสนุกนี่เจ้าของร้านพี่แต่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านนี้ก็เป็นตำนานบอกว่าถ้าเกิดกินข้าวหมูแดงต้องกินร้านนี้ด้วยที่เนี่ยข้าวหมูแดงมีเอกลักษณ์หลายอย่างอย่างแรกคือ
ค่ะ คือน้ำราดของเราต้องใส่ขวดนะคะ
อ่า
ค่ะ น้ำราดของเรารสโบราณต้องใส่ขวด จะราดน้อยราดมากจะไม่ราดค่ะ
บอกได้เลย
บอกได้เลย
ที่สำคัญไข่ที่นี่
ไข่เป็นยางมะตูมค่ะ
เป็นยางมะตูมด้วยแล้ว
ค่ะ แล้วก็หมูกรอบของเรา เอกลักษณ์คือเวลาสับจะมีเสียง
ใช่ครับคุณผู้ชมถ้านั่งอยู่เนี่ยจะได้ยินเสียงสึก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 ตอนนี้จานเท่าไหร่แล้วครับ
เสียงกรอบๆค่ะ จานหนึ่งเราขายห้าสิบกับหกสิบบาทค่ะ
อ่าแวะมาได้นะคุณผู้ชมแล้วมี Delivery ไหม
ได้ค่ะยินดีค่ะ มีค่ะ เรามีกล่องอาหารนะคะ มีฝาปิดสนิทสามารถนำเข้าไมโครเวฟได้ค่ะ
สบายเลยอยู่ที่ไหนก็สั่งกินได้ถ้างั้นวันนี้ผมมาแล้วขอลองสักจานนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
คิดถึงคิดถึงนี่ร้านนี้มาต้องใส่พริกซอยนี่คุณผู้ชมเก่าแก่โบราณ สี่สิบสาม ปีแล้วในโอนะครับนครสนุกข้าวหมูแดงร้านนี้แวะมาทานได้นะครับอยู่ตรงไหนฮะ
อยู่บนถนนหลวงค่ะ ใกล้สี่แยกวรจักรจากอาคารศรีวรจักรตรงขึ้นมาซ้ายมือนะคะ ก่อนถึงไฟแดงค่ะ
เปิดกี่โมงฮะ
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงค่ะ
ครับผมแวะมาเลยนะหยุดวันไหนเอ่ย
อยู่วันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนค่ะ
ครับผมวันนี้เรามีกล่องอาหารจาก EPP ครับสะอาดสะดวกใช้เพิ่มมูลค่านะครับมอบไปทางร้านใช้หนึ่งชุดด้วยนะคร
ค่ะ ขอบัคุณค่ะ
บ
สนับสนุนโดย EPP บรรจุภัณฑ์ที่ใส่ใจคุณ